ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่เฮากำลังสิขนย้ายจากรังใต้ตู้ <laughs> ลูกเจ็ด ลูกหกโต บ่ออกตัวหนึ่ง มีเจ็ดฟอง แต่ตอนนี้เฮากำลังขนย้ายเนาะจ้ะ เอามาบอนไว้ หนีจากปากเหยี่ยวปากกา <laughs> คอกที่ห้าแล้ว <laughs> คอกที่ห้าแล้ว เนี่ยวิธีเอาเพิ่นมาลง ปกปักรักษาเพิ่นเนาะจ้ะ มื้อนี้วันศุกร์พอดีเลย ขอให้สุข สุข สุขนะ ขอให้สุข สุขนี่ขอไข่เด้ บ่แม่นกอไก่ <laughs> บ่แม่นต้มไก่สุกเด้ สุขแบบว่ามีความสุขกับลูกกับเต้านั่นนะ ดูแลลูกเต้าได้นะ
หก เจ็ด
มีเจ็ดโต ตัวนี้สิเอาไว้อีกบ่ เอาไว้ บ่น่าสิออกแล้วเนาะ หรืออาจจะบ่มีลูก สั่นเบิ่ง ถ้ามันดังคลึกคลึก แปลว่ามันเน่า น่ารัก คอกนี้มี เออ ไม่ได้ ไม่ได้ละ เน่าละ มึงเอามาสั่นเบิ่ง นี่สั่นให้เสียงให้ฟังเด้อจ้ะ เนี่ย อาการนี่แปลว่าอาจจะ ไข่บ่มีเชื้อ ก็ถือว่า 90 เปอร์เซ็นต์ มีอยู่เจ็ดฟองออกมาได้หก <laughs> น่ารัก อันลายๆ นี่
แปดฟองออกมาเจ็ด
แปดฟองออกมาเจ็ด แปลว่าคอกนี่ได้เจ็ดเนาะ มีเจ็ดโต มีความสุขนะ วันนี้วันศุกร์ พาลูกอยู่ดีๆ นะ อย่าให้กามาใกล้ เดี๋ยวให้มีปีกก็สิเอาปล่อยๆ เนาะจ้ะ